สวัสดีครับ ผมเข้มนะครับผมหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมจะยกกองทัพยุโรปนะครับ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะครับผม เป็นรุ่นอะไรไปชมกันเลยครับ กับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็น บี เอ็ม นะครับผม เอฟ สามสิบ ครับ สามสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องดีเซลนะครับผมเป็นตัวหายากเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับ มาในรูปแบบนะครับผมเป็นรุ่น Luxury นะครับผมซึ่งแปลว่าหรูหรานะครับคันนี้โอเคครับไปชมออปชั่นของคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับจะมาในรูปแบบไฟหน้านะครับผมไฟหน้า Daylight นะครับผม แอล อี ดี ครับผมแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับรอบคันเลยครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Luxury รุ่นนี้เลยนะครับผมกระจังหน้าแบบตั้งนะครับระบายอากาศความร้อนได้ดีเลยครับผมมีระบบเซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังนะครับรอบคันเลยครับผมเอาที่ว่าความสะดวกสบายนะครับรุ่นนี้นะครับจัดมาให้เต็มเลยครับผมโอเคครับมาชมรอบๆกันเลยนะครับ สีสันนะครับเงาฉ่ำทุกชิ้นเลยนะครับผมคิ้วโครเมียมมีมาให้รอบคันเลยนะครับหรูหรามากเลยครับคันนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับก็จัดมาให้มีมาให้เต็มชุดเลยครับผมสีรอบนอกนะครับผมรับประกันทุกชิ้นนะครับเงาฉ่ำแน่นอนครับคันนี้ส่วนของไฟท้ายนะครับผมจะมาในรูปแบบนะครับ แอล อี ดี ไฮโดรเจนนะครับผมส่องสว่างแน่นอนครับคันนี้เป็นเส้นๆตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ครับภายในคันนี้นะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมภายในของเขานะครับใหม่มากครับสภาพนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับทูโทนนะครับน้ำตาลดำนะครับผมมีเบาะนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี memory เบาะให้สองจุดครับผมแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมีมาให้หกใบครับระบบอำนวยความสะดวกของพวงมาลัยนะครับผมมีพวงมาลัย multifunction ด้วยครับแล้วก็มีระบบคำสั่งเสียงบลูทูธ เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม มีระบบจอนำทางด้วยนะครับ Navigator ครับผม เท่านั้นยังไม่พออีกครับ มีม่านหลังมาให้ด้วยครับผม ดูเลยครับคันนี้ ใหม่กิ๊กเลยครับ มีม่านหลังมาให้ด้วยนะครับผม นู่นเลยครับ และมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เอาสิครับ สภาพใหม่ๆอย่างนี้นะครับ อย่าตัดสินใจนานนะครับผม รีบเลยครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับ เอฟ สามสิบ นะครับผม เอกลักษณ์ของห้องเครื่องนะครับ จะเปิดสองขยักนะครับผม สองครั้งนะครับ อ่า หนึ่งหนึ่งครับ สองครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า ไม่เยิ้ม ไม่ซึมแล้วครับ เดิมๆ แห้งๆเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ เป็นเครื่อง Twin Power นะครับผม ตัวเทอร์โบนะครับผม เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผม ยี่สิบ กว่ากิโลลิตร ขับได้ไปเลยครับผม ยาวๆเลยครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับ คุณลูกค้ารถบอดี้นะครับผม ผมกล้าท้ารับประกันให้เลยครับ ไม่เคยชนครับผม หัวน็อตนะครับ ไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม ผมกล้ารับประกันเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับผมที่เต็นท์มงคลนะครับผมมาง่ายมากครับมาไม่ยากครับผมอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกครับวงแหวนรอบนอกครับผมบางแคครับตรงนี้ครับเข้าออกง่ายเลยครับและจำง่ายครับผมอยู่ประตูสุดท้ายนะครับประตูที่ห้าครับผมของเต็นท์รถบ้านมงคลนะครับผมหรือ add ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับผม
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ เอฟ สามสิบ คันนี้นะครับผม ติดต่อที่เพจ Facebook ของรถบ้านมงคลได้เลยครับผม แอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ โปรโมชั่นคันนี้เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านได้เลยละครับผม